หลังจากที่ บี โอ ไอ อนุมัติโครงการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า พี เอช อี วี ให้กับทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทย เมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา จากนั้น Mitsubishi ก็ได้เริ่มเดินสายการผลิตที่โรงงานจังหวัดชลบุรี เพื่อผลิต Mitsubishi Outlander PHEV ซึ่งเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ของค่าย และเตรียมเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้ สำหรับ Mitsubishi Outlander PHEV นั้นจะเป็นรถ SUV อเนกประสงค์ขนาดกลางแบบเบาะสองแถวขนาด ห้า ที่นั่ง และสำหรับ Outlander PHEV ที่กำลังจะเปิดตัวในไทยนั้น คาดว่าจะยังคงเป็นโฉมเดิมที่ทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ ส่วน All New Outlander PHEV ที่มีข่าวว่ากำลังวิ่งทดสอบในต่างประเทศนั้น น่าจะยังไม่ได้เปิดตัวในเร็วๆนี้ครับ สำหรับมิติตัวถังของ Mitsubishi Outlander PHEV นั้น ตัวรถจะมีความยาวที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งคู่แข่งในตลาดก็จะเป็น Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า และ เอ็ม จี เอช เอส PHEV ที่เป็นคู่แข่งโดยตรง ภายในของตัวรถนั้นถูกตกแต่งด้วยเบาะหนังคุณภาพจากโรงงาน เบาะคู่หน้านั้นจะเป็นระบบไฟฟ้า พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันแบบสี่ก้าน พร้อม Paddle Shift หน้าจอ Infotainment ขนาด แปด นิ้ว ที่มีระบบนำทางในตัว สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ มาพร้อมกับลำโพง High-End Mitsubishi Power Sound System รอบคันทั้งหมด แปด จุด และประตูด้านหลังนั้นจะเป็นแบบไฟฟ้า สำหรับขุมพลังขับเคลื่อนนั้นค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าตัวรถจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียงขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ โฟร์ wheel Drive ซึ่งระบบขับเคลื่อนของทาง Mitsubishi นั้นถือเป็นระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นระบบขับเคลื่อนที่ดีอีกหนึ่งค่าย นอกจากเครื่องยนต์แล้ว ตัวรถยังมาพร้อมกับมอเตอร์กำลังสูงอีกสองตัว และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง จะให้พละกำลังรวมได้ถึง สองร้อยสามสิบหก แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร โดยมอเตอร์นั้นจะถูกขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง และด้วยแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้น สามารถพารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ในส่วนของการรีชาร์จพลังงานไฟฟ้านั้น จะใช้เวลา สาม ชั่วโมงครึ่งในการชาร์จไฟจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อชาร์จกับไฟบ้าน สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ สิบหก แอมป์ ส่วนการชาร์จไฟแบบ ดี ซี Fast Charge นั้นจะใช้เวลา สามสิบสอง นาทีสำหรับการชาร์จไฟจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Mitsubishi Outlander PHEV นั้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวต่อจาก เอ็ม จี เอช เอส PHEV คู่แข่งโดยตรง ที่ชิงเปิดตัวก่อนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ แน่นอนครับว่าหลังจากนี้ตลาดรถยนต์ Plug-in Hybrid ในประเทศไทยจะดุเดือดขึ้นอย่างมาก ส่วนการตอบรับจากเหล่าลูกค้าแต่ละค่ายนั้นจะไปในทิศทางไหน ต้องติดตามกันต่อในปีหน้า เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับ Mitsubishi Outlander PHEV ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ